ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมในช่อง แฟรี่ &channel ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเอาสร้อยคอนี้กันนะคะสร้อยคออะไรสีแดงๆนี่นะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็สร้อยคอนี้ก็ไปเอาใน map ด้วย แล้วก็เอาง่ายด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย แป๊บนึงนะคะขอโทษทีที่ต้องมาส่องอะไรนิดนึงนะเพราะว่าถ่ายคลิปหรือยังอะ โอเคแล้วก็จะเข้า map ตรงนี้กันนะ map นี้เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ ก็ โอเคนะคะทุกคนใครที่อยากไปเอาเหมือนเราก็กดลิงก์ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันแล้วนะคะ หมดเข้าเล่นกันเลย แบบนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วแต่ยังไม่เคยเอาสร้อยนี้กันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนเอง โอเคนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ได้ทำคลิปเพลงอะไรนะคะ ก็ <laughs> ไม่รู้สิ โอเคนะคะทุกคนทำไมมันเบลอแบบเนี้ย เบลอมันเบลอ ช่างมันเถอะนะทุกคน โอเคขึ้นมาแล้ว รับของ โนแต้ง <coughs> โอเคซูมเข้ามานะคะ แล้วเราก็เดินตรงไปนะคะ ตรงไปตรงไป แล้วเราก็เลี้ยวนะคะ เลี้ยวแล้วก็เข้าห้อง library ห้องสมุดนะคะ เราก็เข้ากันไปเลยนะคะ แล้วเราก็ไปนั่งเก้าอี้อันนี้นะคะ สัก10 วินะคะ หรือไม่ก็ประมาณ 20 วิอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะสุ่มๆไปว่าใครจะได้เร็วใครได้น้อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมานั่งรอกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน กดเอาเลยนะคะ เอาที่กดเอาเลยนะคะกุญแจนี้ คืออยากจะบอกให้ว่าอันนี้คือเราเอามาอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ทำให้ทุกคนดูเฉยๆนะ โอเค ตรงไปตรงไปนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงไปตรงไป ตรงไปนะคะทุกคน แล้วก็แบบ เลี้ยวนิดนึงนะคะ เลี้ยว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  อ่าฮะ แล้วก็เราก็จะเจอห้องปริศนานะคะ ที่ไม่มีชื่อห้อง library หรือห้องดนตรีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็เข้ากันไปเลยนะคะ มันก็จะเจอสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วเราก็จะเข้ากันไปเลยนะ สวยมากอะ พอเราเข้ามาแล้วเขาก็จะมีให้เราเล่น obby กันนะคะ แล้วก็กระโดดเล่นกันเลยเออ เอาทำไมเกิดตรงนี้เนี่ย ทุกคนคือตอนแรกเราอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าคือแบบ ทุกคนก็แบบ เล่นจากตรงนั้นมานะคะ แล้วเราก็ขึ้นแพนเค้กแล้วเราก็ขึ้นถ้วยอะไรนั่นนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ให้ได้นะ อย่าไปอีกทางหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ โอเคค่ะทุกคน ไปตรงเค้กแล้วก็มาตรงนี้ให้ได้นะคะ แพนเค้กแล้วก็มาถ้วยแก้ว โอเค ทุกคนไป แล้วเราก็กระโดดเฮือ บักกุเตดบักกุเตดมาแล้ว โอเคนะคะทุกคน กระโดด กระโดดเฮือ กระโดดใหม่นะคะทุกคน เราต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะคะ หลบตรงนี้นิดนึงเฮ้ย กระโดดไป กระโดดไป กระโดด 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 ทุกคนแล้วเราก็ต้องกระโดดลงไปด้านล่างนี้นะคะ 1 2 3 กระโดดเลย เย้เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอสร้อยสีแดงอันนี้นะคะ แล้วเราก็กระโดดขึ้นไปเอาได้เลยนะคะ ทุกคน <coughs> กระโดดขึ้นไปเอามันก็จะวาร์ปให้เราด้วยนะ เราก็จะมาอยู่ตรงหน้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าเมนูกันเลยนะคะ ว่ามันได้จริงหรือเปล่านะ โอเคนะคะทุกคน กดไปที่แต่งตัว กดดูเลย กดไปที่เน็กนะคะ ก็คือคอเรานั่นเอง แล้วเราก็สวมใส่เลยค่ะ คือได้จริงนะคะ 100% เพราะว่ามันต้องเล่น obby ด้วยนะคะ ก็แบบเสียเวลาตรง obby นิดนึงนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บาย